วันนี้หวานจะพามาดูงานยากอีกหนึ่งงานนะคะ ที่ malidesign ของเราได้จัดการเนรมิตให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่ามันยากตรงไหน ยากตรงที่ว่าเป็นกระจกนะคะ ตรงนี้ลูกค้านะคะ บ้านหลังนี้ก็คือเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นทาวน์โฮม3ชั้นค่ะ และห้องตรงนี้ลูกค้าทำเพิ่มขึ้นมาต่อเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็กั้นห้องนะคะ เพื่อความเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แต่ตอนกั้นห้องต้องบอกว่าลูกค้าลืมนึกถึงการติดผ้าม่านเพื่อความเป็นส่วนตัวไปค่ะ ตอนติดผ้าม่านก็เลยกลายเป็นงานยากของช่างผ้าม่านเลยนะคะ ว่าต้องมาดูเนรมิตให้ลูกค้าในการทำผ้าม่านเพื่อความสวยใช้งานสะดวกด้วยนะคะ ชุดนี้ยากตรงที่เป็นรางโค้งแบบตัว S ค่ะ ก็คือมี 1 มุมนะคะ 2 มุมนะคะ แล้วก็ 3 มุมแบบนี้ ซึ่งไม่สามารถใช้รางโค้งแบบดัดปกติได้เลยค่ะ อันนี้ต้องใช้รางดัดโค้งแบบพิเศษนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะดัดยากมากๆนะคะ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ก็คือสวยมากๆ แล้วก็การรูดใช้งานใดๆก็คือสะดวกมากๆนะคะ และรางนะคะก็คือแบบรูดลื่นมากๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือแบบ สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ และยิ่งถ้าชุดนี้นะ บอกเลยว่าถ้ายิ่งเป็นลอนรางเทปนะคะ จะยิ่งสวยมากๆ นี่ขนาดลอนรางจีบนะคะ ยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ นี่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่อยากใช้งานนะคะ เราก็ เก็บเลยจ้า คือแบบฟึบฟึบไปเลยนะ ก็คือเข้ามุมไปเลยแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะแปลกใจนะว่าไอชุดนี้ทำมาทำไมใช่ไหม ก็คือว่าชุดนี้นะคะ มันจำเป็นจะต้องติดด้านล่างเพื่อที่จะได้สุดกำแพงนะ เพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นกระจกทั้งหมดนะคะ และทำไมหวานไม่ทำมาสุดตรงนี้ใช่ไหมคะ งงใช่ไหม ก็คือตรงนี้เป็นประตูบานเปิดค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นประตูบานเปิดแบบนี้เราไม่สามารถติดรางด้านบนได้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราติดรางด้านบนเนี่ยรางจะค่อนข้างชนกับประตูแล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูได้เนาะ ก็เลยต้องทำแยกออกมาเป็น1ชิ้นตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปิดให้ทึบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะรับแต่งานยากๆ <laughs> ก็คืออย่างเช่นรางดัดโค้งแบบนี้หรือม่านจั่วนะคะ คือช่วงนี้แบบโดนแต่งานยากหมดเลย ลูกค้างานง่ายๆบ้างก็ได้นะคะ แต่งานยากหรืองานง่ายเราก็รับหมดนะคะ แล้วก็พร้อมเนรมิตบ้านให้ลูกค้าได้สวยงามทุกหลังแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลยค่ะ ที่เพจด้านล่างนี้ หรือที่ LINE @malidesign นะคะ บ๊ายบายค่ะ